บทที่3นะคะบทที่3เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ประชากรนะคะประชากร บทที่3ประชากรและการคัดเลือกกลุ่มตัวอย่างนะคะประชากรและการคัดเลือกกลุ่มตัวอย่าง ซึ่ง popular นะ population หรือแล้วก็ sample ก็คือว่า โดยการ sampling มาหรือการคัดออกมาการวิจัยส่วนใหญ่ไม่สามารถเก็บข้อมูลได้จากประชากรทั้งหมดเช่น ประชากรในสกลนครอย่างเงี้ย18 อำเภอคงจะเก็บข้อมูล ได้ลำบากดังนั้นก็จะอาจจะเป็นตัวแทนของแต่ละอำเภอมาเนื่องจากมีจำนวนมากเกินไปเราต้องเก็บข้อมูล จากกลุ่มตัวอย่างซึ่งผ่านกระบวนการนะคะที่เราเลือกมาที่เราคัดมาก็เรียกว่ากลุ่มตัวอย่างนะคะประชากรคือคนสัตว์สิ่งของค่าที่วัดประกอบไปด้วยสมาชิกกลุ่มในการวิจัยหมายถึงบุคคลนะคะนี้ตอนนี้เรากำลังศึกษาวิจัยกับบุคคลกลุ่มตัวอย่างคือกลุ่มสมาชิกส่วนหนึ่งของประชากรที่เราเลือกมาที่เป็นตัวแทนนะคะอันนี้จะเลือกด้วยการสุ่มหรือการ เจาะจงก็แล้วแต่นะคะ กระบวนการคัดเลือกกลุ่มตัวอย่างนะคะก็กำหนดเป้าหมายประชากรก่อนว่าใครเช่นชาวนาตามอาชีพหรือจะตามเงินเดือนหรือจะตามวัยอายุอย่างเงี้ยค่ะก็กำหนดมาก่อนนะคะแล้วก็กำหนดกรอบมาว่าจะเอาอัตราส่วนเท่าไหร่นะคะ เช่นการสุ่มตัวอย่างโดยการอาศัยความน่าจะเป็นนะก็จะเป็นการสุ่มประชากรที่มีโอกาสถูกคัดเลือกเท่าๆกัน นะคะ การสุ่มตัวอย่างโดยไม่อาศัยความน่าจะเป็นก็คือเป็นการสุ่มตัวอย่างที่ประชากรทุกคนมีโอกาสถูกคัดเลือกไม่เท่ากันนะ อันนี้ก็คือวิธีการ แนวทางในการสุ่มตัวอย่างนะคะโดยอาศัยความน่าจะเป็นก็คือการสุ่มตัวอย่างแบบง่ายนะ sample simple random sampling นะคะ โอ้เสียงรถดังจังเลย <coughs> การสุ่มตัวอย่างแบบเชิงชั้นการสุ่มตัวอย่างแบบกลุ่มการสุ่มตัวอย่างแบบเป็นระบบนะคะโดยอาศัยความไม่น่าความน่าไม่อาศัยความน่าจะเป็นก็จะเป็นการอาศัย แบบอาสานะคะแบบอาสาแบบโควต้าแบบเจาะจงแบบบังเอิญนะคะต่อไปการสุ่มตัวอย่างแบบง่ายก็คือจำนวนไม่มากนะคะสมาชิกมีโอกาสถูกเลือกเท่าๆกันนะคะ แต่โอกาสที่ถูกเป็นอิสระต่อกันการเลือกคนหนึ่งไม่มีผลต่ออีกคนหนึ่งนะคะง่ายและสะดวกเช่นการจับฉลาก นะคะการใช้ตารางสุ่มการใช้คอมพิวเตอร์สุ่ม นะ เช่นสมมติว่า กำหนดเริ่มต้นก่อนนะคะเช่น0363อย่างเงี้ยค่ะพิจารณาใช้ตัวเลขใดนะคะก็คืออาจจะไปทางขวา5คน สี่เลขลงมาข้างล่าง4เลขเนี่ยแล้วแต่ กำหนดจุดเริ่มต้นก่อนแล้วก็ไปทางขวาหรือเลือกมาทางล่างแบบนี้ค่ะต้องการเช่นจาก หมายเลขทั้งหมดเท่านี้นะคะ เราจะเลือกออกมา5คนโดยการเรียงลำดับบนลงล่างนะคะ การสุ่มตัวอย่างแบบแบ่งชั้นก็คือประชากร มากแบ่งเป็นชั้นๆการสุ่มตัวอย่างแบบ แบ่งชั้นสุ่มเป็นกรณีที่ใช้ในการเลือกประชากรเช่นห้องเรียนที่มีจำนวนนักศึกษาใกล้เคียงกันนะคะการสุ่มแบบแบ่งชั้นชนิดสัดส่วนเช่นในกรณีที่จำนวนประชากรแตกต่างกันนะสัดส่วน4 3 2เนี่ยค่ะเช่นเรียนเก่ง เอามา เป็นสัดส่วน 5% 25% 50% 25% เพราะว่าคนเก่ง น้อยส่วนใหญ่เป็นกลางเนี่ยค่ะก็เป็นสัดส่วนออกมานะคะ อันนี้ก็คือการลำดับขั้นตอนนะคะ ประชากร 200 คนนะที่กำลังเรียนวิชา ระบบปฏิบัติการต้องการสุ่มออกมาเป็น2กลุ่มนะรวมกันแล้ว60อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือแบ่งออกมา แบ่งกลุ่มนะคะไม่ระบุจำนวนแบ่งเป็นหลายกลุ่ม นะคะ การทำสุ่มจากกลุ่มย่อยไม่ได้สุ่มจากบุคคลเนื่องจากประชากรแตกต่างกันไม่ทราบจำนวนที่แท้จริง นะคะวิธีการคือการใช้งานอาจจะใช้วิธีการสุ่มหลายระดับนะคะโดยแบ่งกลุ่มเป็นกลุ่มย่อยนะคะแล้วก็เลือกตัวอย่างที่ต้องการ เช่น ประชากร3,000 คนนะคะก็เลือกลงมาเป็นระดับไหนกี่คนนะคะสุ่มลงไป เป็นระบบนะคะก็คือเป็น <coughs> ทราบจำนวนนะคะทำการสุ่มแบบย่อยเน้นการสุ่มแบบ เลข หมายตัวเลข ที่เป็นช่วงระหว่างนะคะว่าเรียงจาก สุ่มตามระยะห่างที่กำหนดไว้ นี่ก็ใช้ได้เหมือนกัน กำหนดกลุ่ม ขนาดของกลุ่มที่ต้องการนะคะ จาก100 คน เขียนรายชื่อประชากรทั้งหมดแล้วก็กำหนดระยะห่างการคัดเลือกเช่น3คนเลือก3คนเลือก3คนเดินออกมาข้างหน้าคนที่3ออกมาข้างหน้าอย่างเงี้ยก็เป็นวิธีการแบบหนึ่ง <coughs> ใน paper การเขียนงานวิจัยนะคะ ในส่วนของประชากรและกลุ่มตัวอย่างเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเขียนแบบนี้นะคะประชากรในการวิจัยครั้งนี้เป็นนักศึกษาที่กำลังศึกษาระดับปวสชั้นปีที่2วิชาเทคโนโลยีสารสนเทศวิทยาลัยเทคนิคพระนครเหนือหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ2543จำนวน500คน เลือกกลุ่มตัวอย่างโดยใช้วิธีการสุ่มอย่างง่ายนะคะบอกไปเลยว่าเป็นวิธีการสุ่มแบบไหนหรือวิธีการอะไร นะคะมีทั้งหมดกี่คน222คนนะคะ อันนี้ก็คือการเลือกแบบโควต้านะคะคือจำนวนนักศึกษาคนมากกำหนดสัดส่วนหรือโควต้าออกมานะคะตามเพศแยกไว้ตามเพศตามอาชีพตามศาสนาอันนี้ก็แบบอาสาสมัครนะคะก็คือสมาชิกเป็นอิสระต่อกันนะคะคัดเลือกกลุ่มตัวอย่างโดยวิธีการสมัครใจ นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการแบบเจาะจงนะคะแบบเจาะจงก็คือเป็นการสมาชิกมีต่อการคัดเลือกออกมาขึ้นอยู่กับผู้วิจัยนะคะ แบบบังเอิญก็คือไม่สามารถระบุได้ว่านะคะไม่มีวิธีการที่แน่นอนหรือเห็นชัด ก็ ประมาณว่า ไม่มีวิธีการที่แน่นอนนะคะคัดเลือกจากกลุ่มตัวอย่างทั่วไปสำรวจความคิดเห็นในแหล่งสาธารณะคือใครก็ เลือกนะคะ ขนาดของกลุ่มตัวอย่างนะคะระดับความแม่นยำนะคะความเชื่อมั่นอยู่ที่ 95% หรือ 99% ความแตกต่างของประชากรอันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะพาทำนะคะอาจารย์จะพาทำตอนที่ทำงานวิจัยนะคะว่าความเชื่อมั่น 95% เป็นยังไงวิธีการเลือกกลุ่มตัวอย่างนะคะ การกำหนดกลุ่มตัวอย่างก็จะเป็นการใช้สูตรเช่นใช้สูตรของทาโร่ยามาเน่นะคะ แล้วก็ สูตรการใช้ตารางสำเร็จรูปนะคะ ถ้าเป็นทาโร่ยามาเน่ก็คือ สูตรตามนี้นะคะ n คือจำนวนขนาดของกลุ่มตัวอย่าง N ใหญ่คือจำนวนประชากรนะคะ e เล็กคือค่าความคลาดเคลื่อนเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานวิจัยอยู่ที่ 95% ก็คือมีความคลาดเคลื่อนได้แค่ 5% นะคะ ของเคซี่นะคะ and Morgan ก็จะมีสูตรตามนี้นะคะ N ใหญ่คือกลุ่มของตัวอย่าง Z ก็คือคะแนนค่าเฉลี่ยความเชื่อมั่นนะคะ อยู่ที่ 2.58 ความคลาดเคลื่อน e เท่ากับ 0.1 P คือกลุ่มประชากรนะคะ ถ้าเป็นของทารุยามาเน่เช่นประชากรในทั้งหมดมี 500 คน ถ้าเรา มีความเชื่อมั่นอยู่ที่ ค่าความเชื่อมั่นอยู่ที่ 95% ก็คือค่าความคลาดเคลื่อนอยู่ที่ 0.5 ใช่ไหมคะ อยู่ที่ 5% ก็จะเป็นเท่ากับ 222 ก็คือประชากร 500 คนต้องเป็นกลุ่มตัวอย่างมา 222 คน เช่นกลุ่มประชากร 10,000 คนนะคะก็ถ้ามีความคลาดเคลื่อนอยู่ที่ค่าความเชื่อมั่นอยู่ที่ 95% ความคลาดเคลื่อนอยู่ที่ 5% ก็จะเป็นเลือกกลุ่มประชากรมากลุ่มตัวอย่างมา 385 คน 385 คน อันนี้คือใช้ตาราง ทารุเยมาเน่นะคะ ไปการเขียนรายงานวิจัยนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าใช้ตารางสำเร็จรูปของทารุเยมาเน่ที่มีระดับความเชื่อมั่นอยู่ที่ 95% ได้กลุ่มตัวอย่าง 222 คนนี่เวลาเรางานวิจัยเราจะเขียนแบบนี้นะคะ ข้อเสนอแนะก็คือกลุ่มตัวอย่างความผิดพลาดคือการวิจัยแบบพรรณนาประชากรทั้งหมดมากกว่าหรือมากกว่า 5,000 คนนะคะหรือ 10% ประชากรก็จะประมาณ10 100 คน 1,000 คนประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือ ข้อเสนอแนะนะคะตัวแปรนะคะตัวแปรก็คือเกี่ยวกับ variable เท่ากับ data อาจจะหมายถึงสภาพที่เปลี่ยนแปลงไปหรือแนบเป็นหลายประเภทนะเป็นกลุ่มข้อมูลนะคะ ข้อมูลก็คือข้อเท็จจริงนะคะ คุณสมบัติของตัวแปรต้องสามารถแบ่งองค์ประกอบหรือประเภทได้ตัวแปรมีลักษณะเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีความหมาย นะคะประเภทของตัวแปรก็คือคุณลักษณะภายในตัวแปรก็คือ ตัวแปรกลุ่มหรือตัวแปรต่อเนื่องนะคะตัวแปรที่มีลักษณะชัดเจนแล้วก็ซ่อนเร้นแล้วก็ตัวแปร สำคัญของตัวแปรก็คือเป็นตัวแปรอิสระหรือตัวแปรต้นถ้าเป็นตัวแปรอิสระหรือตัวแปรต้นนะคะแล้วก็มีตัวแปรตามแล้วก็มีตัวแปรแทรกซ้อนนะคะตัวแปร ประเภทของตัวแปรนะตัวแปรกลุ่มก็คือ เช่น ลักษณะที่เป็นเพศหรือสถานะนะคะตัวแปรต่อเนื่องก็คือเป็นเกี่ยวกับเจตคติ นะคะอันนี้ก็จะเป็น ประเภทของตัวแปรตัวแปรที่สำคัญในที่นี้อาจารย์จะมาที่ตัวแปรอิสระเลยแล้วกันหรือตัวแปรต้นนะคะเป็นตัวแปรที่สันนิษฐานว่าเป็นสาเหตุที่มีผล หรืออิทธิพลเช่นเพศมีผลต่อการตัดสินใจศึกษาต่อหรือ รายได้ของผู้ปกครองมีผลต่อการตัดสินใจศึกษาต่ออย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปตัวแปรตามนะคะเป็นตัวแปรที่มีการเปลี่ยนแปลงซึ่งเกิดจากการกระทำหรืออิทธิพลของตัวแปรต้น นะคะเช่นทัศนคติหรือว่า แนวโน้มต่างๆที่มีผลต่อตัวแปรต้นเช่น รายได้ของผู้ปกครองนะคะ น้อยก็อาจจะทำให้การตัดสินใจ ศึกษาต่อน้อยไปด้วยอย่างเงี้ยนะคะก็คือเป็นตัวแปร ตามดูขึ้นอยู่กับตัวแปรตามนะคะเรียกว่าตัวแปรขึ้นอยู่กับตัวแปรต้นนะคะเรียกว่าตัวแปรตามแล้วก็ตัวแปรแทรกซ้อนนะคะที่เราควบคุมไม่ได้ ก็ สมการ เส้นตรงนะคะก็จะเป็นเชิงบวกเชิงลบแล้วก็เป็นแบบเส้นโค้งก็เป็นระฆังคว่ำระฆังหงาย นะคะ เช่นการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้วยบทเรียนคอมพิวเตอร์วิธีบวสนะคะ เวลาเราตั้ง วัตถุประสงค์ใช่ไหมคะก็คือเพื่อพัฒนาบทเรียนเพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ผลสัมฤทธิ์คือคะแนนแล้วค่ะแล้วผลการสอบแล้วก็ประเมินความพอใจของบทเรียนว่าบทเรียนของเรามีความพึงพอใจไหมตัวแปรต้นก็คือบทเรียนนะคะตัวแปรตามก็คือประสิทธิภาพเช่นบทเรียนของเราดีประสิทธิภาพก็น่าจะดีอย่างเงี้ยแต่แทรกซ้อนก็คือนักเรียนแต่ละคนอาจจะมีความรู้พื้นฐานไม่เท่ากันใช่ไหมคะบางทีอาจจะเรียนมาจากที่โรงเรียนต่างๆอาจจะมีพื้นฐานไม่เท่ากันนะคะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะคะลองศึกษาลองอ่านดูนะคะก็จะเป็นอย่างเช่นตอนนี้ก็จะเป็น ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะของบทเรียนต่างๆเวลาเราตั้ง นะคะนี่ก็ความพึงพอใจนะคะเช่นบทเรียนดีความพึงพอใจก็ของผู้เรียนก็น่าจะดีด้วย ประมาณนี้นะคะนี่คือคร่าวๆของบทที่3นะคะซึ่งเราจะพูดอีกทีในวิชาโปรเจกต์นะคะ